พูดดีๆหน่อย
ได้แล้วก๋วยเตี๋ยว
เจียว
ราชบุรีนะครับทริปวันนี้เริ่มต้นที่สี่ย่าน
สี่ย่าน
ราชบุรีวันนี้เริ่มต้นที่
บ่ายครึ่งอยู่สี่ย่าน
เออ
ยังไงดูคอนเซ็ปต์นัดเจ็ดมาสิบนัดสิบเอ็ดมาบ่าย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยแนะนำสมาชิกเลยดีกว่านี่เพื่อนน็อตของเราจากทริปที่แล้วนะคะ
คนดัง
ไอ้น็อตคนดังเอ้ย คุณเพื่อนน็อตคนดัง
เริ่มทริปด้วยการเพื่อนกูสตาร์ทไม่ติด
เออ กูเสียง
เริ่มก็คอนเทนต์เลยเหี้ย
เสียงรถแม่งโคตรเพอตึ๊ดแม่งตึ๊ดเดียวตึ๊ด
ก็คือนัดสิบเอ็ดโมงนะทุกคนดูเวลา
ไอ้เหี้ยแบตมันหมดอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนให้อภัย
คอนเทนต์
แต่แต่ก็แค่บอกเอิญมึงอย่า late นะมึงอย่า late นะ
เออกูบอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วกูมาถึงสิบเอ็ดโมง
นั่งแดกข้าวเป็นเพื่อน
ไอ้น็อตผิดไม่เป็นไร
อ่ะแล้วนี่ก็แนะนำสมาชิกเดิมก่อนเพื่อน
ไม่เป็นไรไอ้น็อตผิด
ดิวแล้วเราเดี๋ยวเราจะไปหาอีกคนหนึ่งที่ราชบุรีกัน
ไอ้เหี้ยกูกูจำไปแล้วนะเว้ย มันก็ไม่ติดอ่ะ
เซินเซิน say hi
ใช่ไหมเหรอ
เอา
สียุงมั้งอะเห็นไหม
เออ
อ่ะ
เซย์ไฮครับสปุยฮะ
สปุย
น้ำ
คุณเอิร์ธคะ
หน้าฮีมึงอะหน้าฮี
ยังไม่เริ่มบ่น
ไปกินข้าวกันครับ
ใครไม่ถ่ายตอนมันบ่นวะ แม่งก็ทำ
ก็บอกว่าอะไรวะ กินน้ำกิน ขับรถปลอดภัย
เฮ้ยทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ราชบุรี
น้องไปเหรอ
ใช่ใช่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆ
เราอยู่ที่วัดที่
วัดที่กับเข้ารถที่กับขับรถไปใช่ไหม
นู่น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 
นั่นไงนั่นไงอยู่นั่นไง
อยู่นู่น
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเดินไป
นั่นแหละนั่นแหละเรามาหาคนนั้นแหละ
ชูนิ้วกลางให้กูเมื่อกี้ ไม่ชูนิ้วกลางให้กูอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
เออจริง
เป็นไป ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนนั้นเป็นใคร อ่ะพระหวัดดีหน่อยหวัดดีแบบชาวเน็ต
สวัสดีนะโอ้ย
เขาลาทั้งโลกไปแล้ว
ชาวเน็ตชาวเน็ตเราเรามีทริปหนึ่งแล้วไงนี่มาหาพระนะคะก็คือ ไปตามกันได้ตอนนี้เขาบวชอยู่แต่ว่าลงคลิปน่าจะสึกพอดี
ใช่
คนละคนเลย
พระได้อะไรจากการบวชบ้าง
ข้าประจำ มันก็ยังร้อนเหมือนเดิม
โหร้อนนี่ลองดูแดดดินี่ไปกวาดวัดอยู่ร้อนจัด
เมื่อกี้มันหัวร้อนอยู่อะไรแค่นี้
เออ ร้าน
มันมันหยุดก่อนมันหยุดก่อน
ใจเย็นใจเย็นจริงแล้ว
ร้อนเลย
เออแบบทำประจำ
ฮะนี่ก็นั่งรออย่างนี้ก่อนเดี๋ยวไปกวาดวัดกัน
สะท้อน
อุ้ยมีมีดนตรีสดจริงเหรอ เมื่อกี้กูนึกว่าพวกมึงแบบไอ้นี่เล่น ทุกคนเรามาถึงร้านอาหารแล้วที่หาเจอตั้งแต่แรกแต่ว่าเราข้ามมันไป นี่เวลาเปิดให้บริการ
นี่เราผ่านแล้วไม่เขินจัด
ทุกคนวิวดีมากจริงๆตรงนี้เขาทำเป็นรีสอร์ทด้วยนะ วิวสวยดูข้างหลัง เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันนะคะทุกคน เสียงน้ำอาจจะดังหน่อย ไม่ใช่ก่อน
ฮะ
ข้าวมาแล้ว
อ้าว ขอโทษครับ
ต้องก็ได้กูเห็ดเยอะๆอะ
ไม่ต้มเหี้ย
ต้มยำปลาคัง
ถ้ามึงอยาก insert อ่ะ มึงต้อง insert ก่อนพวกกูตั้งโต๊ะ
ไม่เป็นไร
ไม่งั้นก็แรง
เน้นเรียว
เรียว
เน้นเรียว
เด็กอะไร
ทานข้าวเสร็จแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ มารอเด็กๆ รอเด็กๆ ทีมรอนะคะ รอเด็กๆเล่น
มึงดูเฮียเบิร์ดซูมเข้าเฮียเบิร์ดคนเดียวอะ
รอ รอเด็กๆเล่น
กูได้รู้เรามาเล่นอีกแค่นี้
ดู เล่นชิงช้า วี่กัน มึงวี่ดิวี่วี่ วี่ดิวี่ วี่ พาเพื่อนๆมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ หลังจากที่เราไปเที่ยวเองแล้ว ความอุ้ยสนุกปี้ ทำไมมันดู
เรื่องหวยมาวะเนี่ย
กุชชี่เบล งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว ทุกคนเรามาถึงที่เล่น ATV แล้วที่บอกว่าที่เราจะมาก็คือเพื่อนอยากเล่น ATV เราก็เลยพาเล่นมา เอ้ยพาเพื่อนมาเล่น
เชี่ยพาเพื่อนมาเล่นมึงขับรถเองเลยเหรอวะ
พาเล่นมาคืออะไร เนาะ เออแต่ว่าอีฉันไม่ขับแน่นอนค่ะ
ฮะ
อะไรสองไม่รู้อะ
อะไรสองวะ โอ้ร้อนพอดีเลยฟันกู
มันอยากขับวะ
อะไร ฮะ
ไม่ได้ยินเลย
น้ำลูก ไอ้เหี้ยก็พุ่งซะไอ้สัตว์เลย แย่
เป็นคนซ้อนมันดีอย่างนี้โอ๊ย
ชีวิตลำบากดีว่ะเฮ้ย
เออต้องลำบากลำบากอย่างนี้แหละ อีเหี้ยหน้ามึงแม่ง
ลำบากเกิน
แว้นจริง ตรงนี้ที่เราขับมาก็เป็นในส่วนของฝายเก็บน้ำ
แปดสองตัว
ไม่มีเน็ตเหรอ
มีมีไวไฟให้
มี Wi-Fi ด้วย เฉียบ
มีทุกอย่างที่นี่ครับ
อ่า
น่า
จนไม่มีเงิน
<laughs>
อุดหนุนกันได้ครับ
อุดหนุนกันได้ค่ะ ที่นี่เลย
กลิ่นแม่งดีป่ะ ได้เวลาแล้ว
เอายัง
เอาเลย
ของมึงแหละ เออ ตรงนู้นแหละ
โอเค ทุกคนสโลว์
ไม่เป็นไร คิดปูกะหรี่
เฮ้ยเท่ดี เสียงนี้เมื่อกี้ตัดง่ายกว่าเสียงเด็ก
กุ้ง
เอาเลย
อยู่ในช้อนส้อมมึง
โอเค เอายัง ไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Earnearnchannel ด้วยนะ